สวัสดีครับนี่คือคิดไซโค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซโค้งอยู่กับผมเจวรปัฐนะครับวันนี้จะมาเล่าเรื่องของเกมคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นะครับอีกหนึ่งคู่สำหรับฟุตบอลไทยลีกในช่วงการแข่งขันที่กำลังเข้มข้นของเลก2ไปดูเมืองทองเจอกับ BG ปทุมนะครับคู่นี้สมัยก่อนเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาที่แฟนบอลเนี่ยให้ความสำคัญมากนักแต่ว่ายุคปัจจุบันเนี่ยผมว่าด้วยความที่ BG มีซูเปอร์สตาร์ ขึ้นมาในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาแล้วก็เมืองทองเองเนี่ยเป็นทีมที่ branding ค่อนข้างจะแข็งแรงถึงแม้ผลงานช่วงหลังอาจจะ drop ลงไปจากการเสียผู้เล่นตัวหลักโดยการผ่องถ่ายว่าจะขายออกไปเดี๋ยวหมดสัญญาอะไรก็ตามนะครับวันนี้ทั้ง2ทีมเจอกันเราอยากจะพูดถึงแนวทางในการทำทีมของ2กุนซืออย่างเทกูซังที่มาภาค2กับ BG แล้วก็มิลอสโยซิกครับที่แฟนๆเมืองทองก็บอกว่าวันนี้มันหมดหนทางแล้วจริงๆเหรอสำหรับเมืองทองจึงต้องวนลูปในการเอาโค้ชที่เคยเป็นผู้ช่วยแล้วก็อยู่กับเมืองทองมาในหลายบทบาทจริงๆนะครับคือเอาง่ายๆคือมิลอสโยซิกพร้อมจะเป็นตัว support เมืองทองถ้าไม่มีใครเข้ามาช่วยคุมทีมแต่ทำไมจำเป็นที่ต้องเป็นเขาเข้ามาทั้งที่ในช่วงหนึ่งโค้ชอุทัยบุญเหมาะก็สามารถทำหน้าที่ได้ดีในช่วงระยะเวลาหลังจากเปลี่ยนแปลงที่มาริโอนั้นออกไปเราจะเล่ากันนะครับว่าแนวทางของทั้ง2ทีมมันยังอยู่ในช่วงที่เดินหน้าต่อได้ไหมต้องปรับอะไรบ้างในมุมมองที่ผมเห็นมาแล้วคิดว่าเกมนัดนี้มันจะออกมาสนุกขนาดไหนถ้าพร้อมแล้วไปติดตามกันเลยนะครับ
ในช่วงเย็นของวันนี้นะครับมีความน่าสนใจของศึกฟุตบอลไทยลีกกับเกมคู่ระหว่างเมืองทองและก็ BG ปทุมนะครับเพราะว่าในสถานการณ์ของทั้ง2สโมสรเนี่ยความคาดหวังแตกต่างกันวันนี้ครับเจ้าบ้านเมืองทองเนี่ยต้องมองถึงการลุ้นหนีตกชั้นไปก่อนในช่วงสถานการณ์ 3-4 เกมหลังจากนี้ขณะที่ BG ปทุมต้องการจะติดเครื่องให้เร็วที่สุดเพื่อบี้ลุ้นแชมป์ให้ได้นะครับเพราะเป้าหมายเนี่ยอยากจะไปฟุตบอลถ้วยสโมสรเอเชียคือ AFC Champions League คราวนี้มันมีคอมเมนต์ของแฟนบอลที่น่าสนใจนะครับซึ่งมันก็ตรงใจกับผมเหมือนกันมีหลายคนคิดเหมือนผมไหมว่า BG ปทุมถึงแม้ว่าจะเอาตัวรอดได้ในยุคของเทกุซัง2เกมมี4แต้มเพิ่งชนะอุทัยมาในเกมล่าสุดในบ้าน แต่จังหวะการเล่นสปีดบอลความดุดันมันไม่ได้เหมือนกับตอนที่เทกุคุมด้วยระบบหลัง4คนก็เลยตั้งคำถามและก็มีบางท่านเนี่ยสอบถามผมว่าเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วเทกุสั่งทำบอลหลัง3ได้ไหมและทำไมสโมสรไม่ให้ทำหลัง4เกิดอะไรขึ้นก็ว่ากันไปตามตรงนะครับว่านโยบายของสโมสรทำหลัง3มาแล้วการเสริมผู้เล่นณตอนนั้นเนี่ยมันปิดจ็อบจบไปเรียบร้อยล่วงหน้าก่อนที่เทกุจะเดินทางมาคุมทีมหลังจากที่โค้ชธงเนี่ยตัดสินใจที่จะขอยุติบทบาทของตัวเองคือเทกุเนี่ยผู้บริหารก็ไม่ได้คาดคิดว่าจะมีจังหวะนี้ตัวของเทกุก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้กลับมาคุม BG เร็วขนาดนี้ความสัมพันธ์ของทั้งสองฝั่งเนี่ยไม่ได้แย่และก็ยังพูดคุยกันมาตลอดนั่นคือสิ่งที่ผมเคยให้ข้อมูลถ้าใครติดตามคิดไซโค้งผมจะเล่าให้ฟังแบบนั้นแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือในเมื่อสโมสรอยากให้ทำหลัง3โค้ชตกลงไหมก่อนรับงานเมื่อคุยกันแล้วก็ต้องแก้ไขสถานการณ์ตามนี้ไปก่อน ซึ่งจากสถิตินะครับตอนที่เทกุคุมฉลามชล13เกมในช่วงเลกแรกเนี่ยเขาก็ได้สิทธิ์ขาดในการจัดตัวทุกอย่างเต็มที่เลยนะครับไม่ได้มีใครมาแทรกแซงจะเห็นได้ว่า ก็ไม่มีเกมไหนเลยสักเกมเดียวที่เขาใช้แผนเกมรับแบบเซนเตอร์แบ็ก3คนนอกจากการถอยกฤษดากาแมน จากกองกลางลงมาบิวอัพเกมก็จะยืดเป็นหลัง3ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยแทบไม่ค่อยเห็นภาพสักเท่าไหร่ด้วยนะครับแตกต่างกับการทำ BG ในภาค2ที่เขาเล่นหลัง3เป็นเซนเตอร์ยืนเรียงหน้ากระดานกับ BG รอบแรกครับมันมีความน่าสนใจก็คือว่าเทกุทำบอลหลัง4ทุกเกมจังหวะการเจาะเข้าทำในพื้นที่สุดท้ายของเขาเนี่ยก็ยังมีบอลทะลุทะลวงให้เห็นนะครับอาจจะมีบางเกมที่ตื้อบ้างตันบ้างจากเกมรับของคู่ต่อสู้ที่แทบจะไม่ขยับขึ้นมาเลยรับต่ำประมาณสัก 30-25 หลามันก็เจาะยากนะครับทีมเดียวที่สามารถเจาะรถบัสได้ก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นแหละครับซึ่งบางเกมก็มีดวงแตกให้เห็นเหมือนกันถ้าถามว่าเทกุเคยทำหลัง3ไหมย้อนไปหน่อยละกันนะครับสมัยอยู่กับเวกาตาเซนไดทีมในญี่ปุ่นก็ใช้หลัง3ไปเพียงแค่4นัดถามว่าไม่เคยใช้เลยคงเป็นไปไม่ได้เพราะสถิติมันมีอยู่43นัดที่คุมเซนไดก็มีเล่นหลัง3ขณะที่ย้อนไปกับวีวาเรนนางาซากินะครับคุมไป93นัดก็เคยเล่นหลัง3ไปอีก5นัดโดยรวมแล้วสรุปคือ9นัดในชีวิตของมาโกโตะเทกุรามุริจนมาถึงวันนี้กับ BG ปทุมนี่แหละครับผมเชื่อว่าจะทำลายสถิติการเล่นหลัง3ของเทกุซังสิ่งสำคัญที่สุดนะครับวิธีการเล่นของเทกุ ที่ยังยึดโยงและก็ทำมาตลอดในคอนเซปต์ของเขาคือเทกุจะใช้วิธีการเอาชนะไปทีละโซนนะครับจากแดนหลังต่อถึงกลางจากกลางต่อถึงหน้าซึ่งวิธีการที่จะเอาชนะในพื้นที่สุดท้ายของเขาก็คือล่อให้คู่แข่งในเกมรับออกมานอกพื้นที่ของตัวเองคือหลุดจากโซนนะครับเช่นถ้าเกิดว่าจะเล่นด้านข้างและต้องการเจาะเข้ากลางก็คือจะใช้ผู้เล่นเพิ่มปริมาณตัวเข้าไปที่เรียกว่า overload สมมติมีปีกกับมีแบ็คถ้าเล่นหลัง4เนี่ยเขาจะมีปีกกับแบ็คอยู่2ตัวก็ต้องมาดูว่าคู่แข่งเล่นระบบอะไรถ้าเกิดคู่แข่งเล่นหลัง4เหมือนกันก็จะมีปีกกับแบ็คเหมือนกันชนกัน 2-2 ริมเส้นเทกูก็จะหาผู้เล่นกองกลางหรือกองหน้าเข้าไปเติมเพื่อชนะในสถานการณ์4-2 หรือถ้าเกิดบางทีมเล่นหลัง3จะมีวิงแบ็กตัวเดียวเจอสถานการณ์ริมเส้นของเทกุ 2-1 เพิ่มกองหน้าหรือกองกลางไปอีกตัวหนึ่งจะเป็นสถานการณ์ 3-1 เมื่อผู้เล่นมากกว่าโอกาสชนะในการแย่งบอลหรือว่าทำชิ่งเล่นร่วมกันมันก็มีมากกว่า ก่อนจะจบด้วยการโจมตีเร็วโดยการเปลี่ยนแกนฟุตบอลไปในพื้นที่ว่างของอีกฝั่งหนึ่งหรือว่าเจาะเข้าตรงกลางด้วยบอลแนวลึกที่ต้องมีมิดฟิลด์ดีๆที่จ่ายบอลได้ค่อนข้างแม่นนั่นคือภาพใหญ่ที่อาจจะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแต่ผมคงไม่ไปลงนะครับว่าวิธีการในการบีบบอลตัดบอลเขาจะทำยังไงการต่อบอลเขาจะเล่นแบบไหนซึ่งคุณลองไปดูก็ได้นะครับเขาจะมีวิธีการแต่พอมาทำหลัง3แน่นอนแล้วครับทุกๆอย่างมันต้องมีการปรับและก็แก้ไขดังนั้น speed บอลมันไม่มีทางเร็วแน่เพราะปริมาณผู้เล่นริมเส้นหรือว่ากองกลางเนี่ยมันไม่นิ่งมันต้องใช้วิธีการคือ overload คนซึ่งเมื่อคนมันน้อยลงบางทีเจอสถานการณ์ของฝั่งตรงข้ามเล่นหลัง4ก็หมายถึงเขาจะมีปีกกับมีแบ็ก2คนแต่ของ BG มีวิงแบ็กตัวเดียวสถานการณ์ด้านข้างคุณก็เริ่มต้นด้วยการไม่ชนะเขาแล้วครับคุณมีผู้เล่นเป็นรองเขาการจะเติมเกมขึ้นไปเนี่ยมันก็ต้องรอจังหวะอย่างเกมกับอุทัยเนี่ยนะครับก็โยกเอาไดโลอัลเวสไปเล่นด้านข้างเพราะช่วงหลังเนี่ยวิงแบ็กเติมเกมจนไม่ไหวแล้วปริมาณความฟิตต้องสูงมากฉะนั้นการจะเล่นแบบนี้คุณต้องมั่นใจว่าวิงแบ็กของคุณมีคุณภาพมากพอซึ่ง BG ปทุมมีปัญหาผู้เล่นริมเส้นโดยเฉพาะตำแหน่งแบ็กมาตลอดถามว่าคุณภาพดีไหมคำตอบคือดีแต่ถ้าเกิดจะต้องสู้กับทีมใหญ่ด้วยกันเองเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าประสบการณ์โดยองค์รวมยังเป็นรองอยู่นี่คือสิ่งที่เทกูซังเนี่ยคงต้องทบทวนแล้วก็เอาตัวรอดแก้ปัญหาแบบขับไปซ่อมไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าผลการแข่งขันมันไม่ได้เนี่ยผมเชื่อว่าต้องมีไม้เด็ดกลับมาเล่นหลัง4ได้เหมือนกันเพราะว่าคุณจะให้เขาจับทางแบบนี้เนี่ย คุณก็รอวันโดนบางวันเจาะไม่เข้าเสมอก็ยังดีแต่ถ้าเกิดว่าโดนตูมเดียวแพ้ก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันแล้วยิ่งการเล่นระบบหลัง3แบบนี้แล้วคุณต้องเจอกับทีมใหญ่ในกลุ่มโซนลุ้นแชมป์ที่เลข2เนี่ยคุณได้เล่นในบ้านถือว่าเป็นความได้เปรียบที่คุณไม่ควรพลาดกับทีมระดับกลางๆหรือว่าทีมเล็กเพื่อให้ไปถึงในวันที่เจอกับทีมใหญ่แล้วตัดแต้มได้ก็ควรจะต้องเตรียมแท็กติกและวิธีการหลัง4ไว้ด้วยนะครับเพราะถ้าเกิดว่าคุณทำแบบนี้ไปเนี่ยเชื่อเถอะ speed บอลคุณไม่มีเจอกับประจวบกับอุทัยยังเหนื่อยนะครับแทบจะลากเลือดนับประสาอะไรกับการที่คุณจะไปเล่นกับบุรีรัมย์กับท่าเรือกับ BU ซึ่งพวกนี้ต้องเอาชนะด้วยความเร็วที่มากกว่าแล้วแนวรุกด้านบนตัวจบสกอร์ของคุณอีกอร์เซเกเยฟธีรศิลป์แดงดาก็ยังไม่มาเสริมด้วยข้างบนก็ไว้ใจอิกซานฟันดี้ได้เพียงแค่คนเดียวแต่อิกซานทำงานคนเดียวไม่ได้นะครับไม่ใช่ประเภทชงเองกินเองต้องมีคนป้อนบอลให้ผมที่บอกครับว่านี่คือความท้าทายในเกมหลังจากนี้ไม่เกิน2นัดก่อนเจอแบงคอกยูไนเต็ด เชื่อเถอะเทกูซังจะต้องพยายามหา turning point ของ BG และกับตัวเขาเองด้วยซึ่งคำตอบของเมืองทองอาจจะเป็นนัดสุดท้ายที่เขาต้องทบทวนก็ได้นะครับว่าวิธีการที่เขาทำณขณะนี้กับระบบหลัง3มันจะเปลี่ยนแปลงไปได้ไหมหรือต้องปรับระบบกลับมาเล่น4เหมือนเดิม ในขณะที่คู่แข่งของเขานะครับอย่างเมืองทองยูไนเต็ดที่มีมิลอสโยซิก หัวหน้าผู้ฝึกสอนเข้ามาช่วยกอบกู้สถานการณ์ในช่วงที่ผ่านมาซึ่งแน่นอนครับการไม่มีโค้ชอุทัยบุญเหมาะซึ่งไปเรียน pro license เนี่ยผมว่ามันก็มีผลเหมือนกันนะเพราะเอาจริงๆเนี่ยโค้ชอุทัยก็จะมาคุมทีมช่วยเฉพาะช่วงที่มีโปรแกรมการแข่งขันในวัน match day นะครับแต่ล่าสุดเนี่ยเรียนจบหลักสูตรเรียบร้อยผมคิดว่าสัปดาห์นี้อาจจะมีอะไรเติมเต็มกันมากขึ้นแล้วก็หลังจากนี้ด้วยสิ่งที่มิลอสโยซิกบอลชัดเจนคือ character เน้นเล่นแบบทีมเล็กรับและก็โต้กลับตามสูตรของพวกเขาถามว่าว้าวไหมนะครับมีช่วงหนึ่งที่มาช่วยกอบกู้สถานการณ์ในยุคของมาริโอยูรอฟสกี้เป็นกุนซือคือช่วยกันพาทีม comeback เก็บ3แต้มได้ถึง8นัดติดต่อกันอย่างไม่น่าเชื่อแต่ว่าบทบาทที่มันต่างออกไปครั้งนี้นะครับการทำงานในช่วงก่อนหน้านี้ที่เขาได้รับโอกาสและบทบาทที่เยอะมากกว่าครั้งก่อนหน้านี้การเข้ามาขันเกมรับปรากฏว่ามันไม่ใช่แบบนั้นครับผลงานของเมืองทองอย่าง2เกมล่าสุดเนี่ยแพ้หมดนะครับขึ้นนำก่อนแต่ก็จบด้วยการแพ้นำแบงคอกโดน2ลูกช่วงท้ายเกมแพ้ขาบ้านบุกไปเจอท่าเรือนำ 2-0 คิดว่าจะปิดจ็อบได้สุดท้ายครึ่งหลังเจอรัวและก็แซงแพ้ไป3-4 2นัดคุณเสียไป6ลูกนะครับแล้วก็โดนคู่แข่งแซงหมดด้วยทำให้5เกมหลังสุดในทุกรายการยังไม่ชนะคู่แข่งเลยและเป็นการแพ้ถึง4นัดติดต่อกันสถานการณ์ลำบากนะครับการเสริมตัวที่เข้ามาก็ต้องยอมรับว่าผู้เล่นที่มาส่วนใหญ่ยังไม่พร้อมใช้งานอย่างโคทาโร่โอโมริเนี่ยนะครับยังต้องใช้เวลาในการเรียกความฟิตอีกสักพักใหญ่ผมว่ามีชื่อเป็นสำรองน่าจะไม่ใช่ปัญหาแต่การลงมาเพื่อจะบี้ในสไตล์นักเตะเจลีกผมว่าเขาก็รู้ตัวว่าคุณภาพของเขายังไม่เพียงพอที่จะเล่นในแบบที่เขาต้องการส่วนอีกหนึ่งคนเนี่ยยังคาดหวังไม่ได้นะครับอีแจซุงเพราะว่าเป็นเซนเตอร์แบ็กต่อมาเล่นกับราชบุรีก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายนะครับไม่ค่อยมีโอกาสเป็นตัวจริงสักเท่าไหร่ด้วยแล้วก็หายไปนานมากและก็ไม่รู้ว่าล่าสุดเนี่ยมีเกมที่เข้มข้นมาขนาดไหนด้วยในการไปค้าแข้งในเกาหลีบ้านเกิดของเขาซึ่งก็ไม่เล่นในลีกใหญ่กว่าบ้านเราถ้าเกิดว่ามาจับคู่กับชนโค้ชบีลงได้เนี่ยคือณตอนนี้ก็ยังนึกภาพไม่ออกนะครับว่าจะช่วยกันทำให้เกมดีขึ้นหรือว่าอาจจะสร้างความผิดพลาดก็ได้เพราะว่าเห็นได้บ่อยครั้งว่าผู้รักษาประตูว่าจะใครลงมาก็ตามเนี่ยก็จะมีช็อตถกเถียงกับชองโค้ชบีลงนะครับแลกเปลี่ยนกันในระหว่างเกมซึ่งมันไม่ควรเกิดขึ้นเพราะฟุตบอลเนี่ยมันต้องซ้อมกันให้เคลียร์มาแล้วรวมถึงคู่เซนเตอร์ไทยที่ไปจับกับชงโค้ชบีลงปรากฏว่าจะให้ชงโค้ชบีลงมาประคองเนี่ยปรากฏว่าเล่นไปเล่นมาต่างคนต่างเอาตัวรอดก่อนแล้วครับเพราะว่าบอลมันมาทุกทิศทุกทางเลยไม่รู้จะช่วยยังไงริมเส้นก็เป็นปัญหาซึ่งถ้าเกิดวัดกันที่ความละเอียดนะตรงนี้นะครับจุดเปลี่ยนสำคัญของเมืองทองที่แพ้ท่าเรือหรือว่าแพ้คู่แข่งในเกมที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเกมริมเส้นการมาของสถาพรแดงสีผมว่าช่วยได้แต่พอขาดสถาพรไปก็เห็นชัดเหมือนกันในเกมท่าเรือเพราะว่า สิงห์เจ้าท่าเจาะอยู่ฝั่งของสถาพรแล้วก็ได้ประตูอย่างต่อเนื่องผมว่าเมืองทองแผลชัดจนเกินไปนะครับจะยิงได้เท่าไหร่ก็เสียไปเท่านั้นนี่คือสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นและบางทีเสียเกินด้วยครับจนจบด้วยการเป็นผู้แพ้แต่สิ่งที่ดีและคิดว่าจะเป็นจุดแข็งในเกมนัดนี้ก็คือเรื่องของสถิติแต่สถิติมันก็เป็นเพียงแค่ตัวเลขแม้ว่าที่ผ่านมามันจะเป็นตัวเลขที่ขลังก็ตามนะครับเพราะว่าเมืองทองเองเนี่ย เล่นในบ้านเจอกับ BG 15 นัดพวกเขาชนะ 12 นัดเสมอ 3 ยังไม่เคยแพ้ The Rabbit เลยนะครับตั้งแต่ปี 2009 เป็นต้นมาที่เลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดหรือว่ากว่า 15 ปีแล้วส่วนผลงานซีซั่นก่อนก็บ้านใครบ้านมันนะครับเมืองทองชนะ BG ตอนเป็นเจ้าบ้าน 1-0 แต่ว่า The Rabbit ก็ไม่น้อยหน้านะครับเล่นในรังตัวเองก็ถล่มไป 3-0 ส่วนเกมในเลกแรกที่ผ่านมาของฤดูกาลนี้ในยุคของโค้ชธง ธงชัยสุโกกีก็เล่นกันในช่วงหน้าฝนนะครับเกมก็หยุดเตะไปสักพักใหญ่เพราะว่าฝนตกหนักมากน้ำระบายไม่ทันแล้วกลับมาเตะกันต่อเป็น BG ที่ถล่มไปขาดลอย 5-2 นะครับซึ่งวันนั้นเนี่ยก็ซื้อกันที่เรื่องของความผิดพลาดในเกมรับดังนั้นนัดนี้ผมว่าก็ต้องเริ่มต้นที่เรื่องนี้ก่อนนะครับใครผิดพลาดน้อยกว่ามีโอกาสจะยืดเยื้อและผมก็ยังเชื่อว่าเมืองทองเล่นในบ้านก็ยังมีเสน่ห์อยู่นะครับแฟนบอลหนุนหลังมีโอกาสที่จะขึ้นนำทุกทีมได้หมดไม่ว่าจะเป็นทีมใหญ่ทีมเล็กแต่จุดสำคัญคือมองกลับไปที่การเล่นเกม defense เนี่ยแหละครับยังเป็นปัญหาอยู่เพราะว่าแต่ละตำแหน่งของ back four ฟอร์มเอาแน่เอานอนไม่ได้ในขณะที่ BG ก็ยังต้อง rotation ตัวเกมรุกด้วยครับเพราะว่าเทกูซังเนี่ยก็ใช้เวลาในช่วงของการฝึกซ้อมก่อนจะเข้าเลก2ได้ไม่นานสักเท่าไหร่ทำร่างกายก็ผ่านไปหลายสัปดาห์แล้วมันก็กลายเหมือนต้องลองตัวไปด้วยในเกมที่ต้องหวังผลการแข่งขันจึงเป็นฟุตบอลที่ดูแล้ว สนุกแน่นอนและในมุมมองผมเนี่ยคิดว่าไม่น่ามีเสมอนะครับในรอบนี้ต้องจบที่ทีมใดทีมหนึ่งเนี่ยชนะ BG จะล้างอาถรรพ์ได้ไหมบุกไปเก็บ3คะแนนถึงถิ่นกิเลนผยองขณะที่ฝั่งของเมืองทองเองก็ต้องการ3คะแนนหรือมีแต้มในทุกเกมหลังจากนี้เพื่อขยับหนีโซนตกชั้นเป็นปีที่ไม่ง่ายเลยนะครับสำหรับทีมหัวตารางและก็ทีมกลางตารางถึงท้ายตารางในศึกฟุตบอลไทยลีกซีซั่นนี้อย่าลืมติดตามชมเกมในวันนี้กันนะครับ
นี่แหละครับคือเรื่องราวของทั้ง2ทีมนะครับที่ผมหยิบยกเอามาเล่าให้ฟังกันก็ ดีอย่างเสียอย่างนะครับแน่นอนแหละทางฝั่งของ BG เองก็เหมือนมาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่กับเทกุซังหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้สมหวังกับผลงานช่วงเล็กแรกถามว่าคาดหวังไหมก็บอกว่าไม่คาดหวังในช่วงแรกแต่พอผู้เล่นซูเปอร์สตาร์เสริมมาขนาดนั้นเนี่ย ตามจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ควรต้องออกมาดีกว่านี้นะครับกับความสม่ำเสมอการมาของเทกูเองผมก็ยังมองว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยยังไม่ใช่ตัวตนของเขาแต่มันเป็นการคุยกันคนละครึ่งทางกับสเปคผู้เล่นที่สโมสรเนี่ยได้เสริมมาก่อนหน้านี้แล้วครับว่ามันเหมาะกับช่วงเวลาเล่นหลังสามเพื่อประคองไปก่อนและก็ต้องไปหาวิธีการเข้าทำให้มันลงตัวขณะที่มิลอสโยซิกเนี่ยวันนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าทิศทางการนำทีมเมืองทองเนี่ยผมว่ามันแกว่งในเรื่องเชิงบริหารระยะยาวคือมันมองเหมือนก่อนไม่ได้แล้วเพราะสัญญานักเตะหลายคนเนี่ยตัวไทยที่เป็นดาวรุ่ง สัญญาเหลือเยอะก็จริงแต่ไม่ได้หมายความว่ามูลค่าจะเกิดเหมือนสมัยก่อนที่เคยมีธีรศิลป์พุ่งขึ้นมามีสารัชพุ่งขึ้นมาแล้วก็มีนักเตะหลายคนอย่างวีระเทพที่ไปเอามาจากที่อื่นแล้วเอามาปั้นอะไรเงี้ยนะครับวันนี้เมืองทองมองกันไม่ได้ส่วนตัวต่างชาติถ้าจะดีก็ต้องมีงบประมาณในการเสริมทีมเข้ามาวิธีการในการอยู่รอดของเมืองทองปีนี้ก็เหมือนกับการขับไปซ่อมไปเหมือนกันครับก็เลยเป็นคู่ที่น่าติดตามในสัปดาห์นี้นะครับว่าด้วยความไม่ลงตัวของทีมใหญ่ที่มีซูเปอร์สตาร์เยอะบริหารจัดการยังไงกับทีมที่กำลังหาความลงตัวกับผู้เล่นที่จำขัดจำเขี่ยในเรื่องของคุณภาพซึ่งมันไม่เหมือนก่อน แฟนๆเมืองทองบางท่านก็เข้าใจฟุตบอลรู้ว่าดูมาวันนี้ทีมเปลี่ยนยุคไปแล้วอาจจะเข้าใจบางท่านดูมาบอกว่าวันนี้ branding เมืองทองมันไม่ควรมาถึงจุดนี้กับการทำทีมที่จะมองไปที่การลุ้นหนีตกชั้นแล้วนะครับเป็นมา 2-3 ฤดูกาลแต่ว่าตอนมีมาริโอเนี่ยเป็นม้าตีนปลาย แต่ในครั้งนี้ น่าติดตามเหมือนกันเพราะเมืองทองก็มีเกมในบ้านเหลือเยอะอยู่พอตัวหลังจากที่ช่วงเล็กแรกเนี่ย ไปเยือนซะมากกว่าเพราะว่าสนามเนี่ยปล่อยให้เช่าเพื่อเอาเงินจากค่าเช่าคอนเสิร์ตเนี่ยเอาบริหารจัดการทีมนั่นคือสิ่งที่พวกเขาพยายามแก้ไขมาอยู่เหมือนกันนะครับก็ลองติดตามเกมนัดนี้ดูน่าจะเป็นหนึ่งคู่ที่ผมคิดว่าแฟนๆก็ยังให้ความสนใจในสุดสัปดาห์นี้นะครับยังไงฝากติดตามด้วยอีกหนึ่งกิจกรรมครับจากทาง Yanmar ซึ่งเป็น partnership กับทั้งสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดและสโมสรในเจลีกอย่างเซเรโซโอซาก้าแฟนๆ BG หรือแฟนบอลที่ชมการแข่งขันที่สนาม BG ถ้าไปเจอบูธกิจกรรมของ Yanmar ก็สามารถแวะเวียนไปร่วมกิจกรรมสนุกลุ้นรับรางวัลจากทาง Yanmar ได้เลยนะครับหรือสามารถไปกดไลค์ Facebook Yanmar Thailand Fan Club ก็จะมีการอัปเดตข่าวสารและกิจกรรมดีๆยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Yanmar FootballIsOurEngine ครับ